ค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะพบพอยายสิบแปดหลอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็สาวคำพลอยค่ะ
ค่ะมื้อนี้ค่ะเฮามีเรื่องเล่าคอมเมนต์คือเก่าสาคำพ่อยายสิทธิ์อยากจะถามว่า
ค่ะ
เป็นแฟนคลับ FC ตัวยงหรือเปล่า เป็นแฟนคลับ FC ตัวจริงหรือเปล่าที่เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้สาวคำพ้อย
อืม ค่ะ ก็คือล่าสุดว่า เราได้ไปเห็นเนาะยายซีดไปเห็นว่า
ค่ะ
ทำไมคุณถึงตั้งคำถามแบบนี้ ถึงในรูปของน้องยูกิ
อืม ค่ะ
เพียงแค่น้องใส่ชุดไทยแค่นี้เอง แล้วตั้งคำถามว่าเนี่ย มันสมควรไหมที่ตั้งคำถามแบบนี้ ถ้าคุณเป็น FC จริงๆ
อืม
คุณจะรู้ว่าน้องยูใส่ชุดนี้เพื่ออะไรไปงานอะไรนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ
ซึ่ง้ มือนี่ค่ะพี่น้องคะน้องยูกิไหทองคำบ่ว่าสิเป็นบิ๊กบอสเองนะคะ อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำแล้วก็พี่สาวคนสวยพี่ลำไยไหทองคำแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
น้องยูค่ะ คุณยูกิไหทองคำเพิ่นได้ไปร่วมงานอุปสมบทสาวคำพ้อย
ค่ะ
ไปงานอุปสมบทของหนุ่มนาคฟอร์ดสิทธิชัยที่พี่น้องเขาหูจักนะคะ
อืม
พี่น้องคะแล้วก็มีคอมเมนต์แบบนี้ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
คืออยากจะทราบว่าเขามาคอมเมนต์แบบนี้น่ะ หมายความว่าจังไดซะ
แมนก็คือน้องยูกิเนาะหลายคนอาจจะเห็นแล้วว่าน้องนะคะได้เอารูปลงเป็นชุดนี่แหละ
อืม ค่ะ
เป็นชุดไทยๆเนี่ย ใส่ชุดอย่างนี้เลย
ค่ะเรียบร้อยสวย
ก็คือสวยเป็นสาวหวานน่ารักมากๆ บอกว่าข้าคือมีนามว่าเจ้าหญิงเพ็ญผกาค่ะ เป็นแคปชั่นของน้อง
ค่ะ
แล้วบังเอิญพี่น้องคะมีคอมเมนต์อันนึงคือแบบน่าจะเป็นคอมเมนต์ที่บ่มีตัวตนเป็นอวตารประมาณนี้
อืมค่ะค่ะ
เพราะว่าไปส่องดูไม่มีอะไร รูปตัวเองก็ไม่มี
ค่ะ
พี่น้องคะแล้วมาคอมเมนต์ว่า แต่งงานแล้วติ
อ้าว มันเกี่ยวหยังกับสุดเนี่ยขอยอยากถาม
จังใด นั่นติล่ะ เห็นว่าในชุดงามชุดผ้าไหมจังสิบอก
อ่า ยังไงไม่เข้าใจชุดแบบนี้หรือคุณปึกคะคุณปึกไหมคะ
ค่ะ
ที่คุณแบบดูชุดแบบนี้ ไม่ออกว่าเขาไปงานอะไร หรือคุณมีจุดประสงค์แบบไหน คุณเพ่งเล็งจุดไหนส่วนไหน
ค่ะ
ของน้องเนาะ
มันเบิ่งจังใดเป็นสุดแต่งงานวะ
เออ บอสาวคำพ้อย ซึ่งปกติแล้ว น้องยูของเราไม่ว่า
ค่ะ
จะไปงานหยังหรือว่าแต่งโตขนาดแต่งตัวเรียบร้อยปานนี้แหละไอคนที่ไม่ชอบล่ะสาวคำพ้อยจะเข้าใจว่าคนที่ไม่ชอบยังไงก็ต้องหาเรื่องอยู่ดี
อืม ค่ะ อืม
หาเนี่ยมาเบามาติมาว่าจนได้
แมน ต้องฟังคำถามอันใดอันหนึ่งที่มันเฮ็ดให้เขาแบบเกิดความแบบ
อ่า ทำให้เฮาจิตตกอ่ะทำให้
นั่นแหละ
อืมเนาะ
ค่ะ แล้วที่นี่น้องมาคอมเมนต์ว่าแต่งงานแล้วตี ทีนี้น้องยูกินะคะ
ค่ะ
ไปตอบว่า อันนี้คำถามกวนหรือตั้งบ่รู้ด้วยจ้าหรือว่าจังใด
ค่ะ
แล้วมีคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์คือมาบอกว่าถ้าเขาแต่งงานกับสิใส่บอลใส่สุดแบบมีดอกใส่สุดงามกว่านี้อยู่
แมนอันนี้
คำถามแบบนี้ก็มีเนาะโง่หรือกวนค่ะ
โง่แล้วข่อยว่า
ตั้งสติดีๆมองไปรอบๆนะคะว่าเป็นงานอะไรค่อยพิมพ์เนาะนี่เป็นงานบุญอันใหญ่หลวงเผื่อจะได้บุญกับเขาบ้างนะสาววสัน
แมนอีหลีค่ะนี่ผู้เพิ่นเข้าใจผู้เพิ่นเป็นแฟนคลับ
อืม
FC ตัวจริง่ตัวโย่งเพิ่นจะรู้ว่าความเคลื่อนไหวของน้องอยู่แต่ละวันน้องไปรับงานอยู่ไสน้องไปเฮ็ดอีหยังแต่ละมือแต่ละเว้นถ้าเฮาเป็นแฟนคลับ
ใช
FC คนที่ฮักหรือว่าคนที่ทุ่มเทกับน้องอยู่อีหลีจะรู้เลยสาวคำพ้อยว่าแต่ละมือน้องไปเฮ็ดอีหยังน้องไปงานอีหยัง
ค่ะ อืม แมนเพราะว่าน้องอยู่น้องก็อัปเดตข่าวสารอัปเดตงานแต่เรื่อยๆเลยในไม่ว่าจะเป็น่ทางเพจทางกลุ่มทางเฟซส่วนตัวน้อง
ค่ะ ใช ค่ะ
เนี่ย
นี่แหละการที่เป็นยูกิไหทองคำนี่ก็อยู่ยากอยู่เด้สาวคำพ้อยก็ว่าอยู่ยากแบบใดติก็คนดังเนาะคือวางสั่น
ค่ะ แมน อืม
เฮ็ดอีหยังก็มีประเด็นเฮ็ดอีหยังก็มีคนจับไปทั้งมีทั้งสองแง่สองมุมมีทั้งบวกทั้งลบอยู่แล้วสาวคำพ้อยเพราะว่า
ค่ะ
คนที่รักยังไงก็ดูว่า ดีหมดคือ
อืม
บ่ว่าน้องสิไปงานหยังแต่งตัวแบบใดการแสดงแบบใด entertain แบบใด
ค่ะ
คือดีคือสวยคือพอใจเฮาแต่คนที่ไม่ชอบ
อืม
เฮ็ดหยังก็บ่ดีค่ะพี่น้องนี่
แมน สิเฮ็ดดีปานใดมันก็บ่ดี
ก็บ่ดีก็บ่ถูกใจอยู่ดีแต่เชื่อมั่นว่า
แมน ค่ะ
คนคนนี้น่ะจะเข้ามาทุกคลิปของน้องยู่ก็ว่าไป
อืม
เพราะว่าเขามาเนี่ยคือเขามาก้อนหมู่แล้วล่ะบางเทื่อเนี่ยเขามาเพื่อที่จะหาเรื่องแบบนี้แหละพี่น้องเฮ็ดให้มันเป็นประเด็นเฮ็ดให้เฮาแบบก่อกวนจิตใจเฮานั่นแหละ
ค่ะ อืม แมนแต่ว่าส่วนมากคำถามแต่ละคำถามแต่ละ คอมเมนต์ก็ถือว่าเยอะมากๆที่
ค่ะ
น้องยูสวยมากเลยนี่แหละเพชรเม็ดงามน้องยูกีลูกนี้สวยมากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แฟนคลับเพิ่นไปอีหลีเนาะเพิ่นก็เข้าใจเลยก็
แต่ละลุคของน้องยู่ก็คือบอกเลยพี่น้องเอาอยู่ทุกชุดทุกลุค
ค่ะ จริงๆตั้งแต่เว้าข่าวตั้งแต่เบิ่งน้องมาคือแบบโอ๊ยแล้วหุ่นนะหุ่นก็ดีหน้าตาก็ดีเสียงก็ดีครบเครื่อง
งามอีหลี สาวคำพ้อยจะเชื่อว่าน้องยูเป็นคนที่แบบลดหุ่นได้เร็วมาก
ค่ะ อืม
วันนั้นยายศรีได้ไปเห็นคุณแม่อุ้ม
ค่ะ
บอกว่าได้คุยกับยายศรีคุยไปทางไลฟ์สด
อืม
ยายศรีบอกว่าคุณน้องยูผอมลงไหมคะแม่อุ้ม แม่อุ้มตอบว่าแม่ยายศรีน้องอุ้มโอ้ยน้องอุ้มพะนะน้องยูกิผอมลงค่ะ 5 กิโลภายในอาทิตย์เดียว
น้องยูกิ ค่ะ โอ้โหป๊าด
เฮ็ดได้บ่เจ้า ต้องขอเคล็ดลับน้องยูนะเพราะว่าแม่อุ้มบอกว่าน้องยูเป็นคนที่ลดหุ่นแล้วจะมาพูดถึงว่าความเป๊ะความปังของน้องยูกิไหทองคำคือน้องสวยออร่ามาก
ค่ะ อืม
งามแห้งช่วงนี้
ดูไงก็ไม่เบื่อเนาะ
เบิ้งจังไดกับบ่เบื่อเบิ้งสวยถูกชุดสำหรับน้องยูกิไหทองคำค่ะ
โอ้ยสวย อืม ค่ะ นี่เดี๋ยวเปิดคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ที่เขาเว้าให้น้องอยู่ว่าเออเนี่ยน่ารักมากแม่หญิงเพ็ญผกาชื่อนี้แต่ใดมาซื้อแบบเพ็ญผกาเจ้าหญิงอะไรประมาณนี้นะคะ
อ่า ค่ะ
เออแม่ช่างงามแม่ช่างงามสมชื่อสมนามแม่จังเลยจอมนางเพ็ญผกาข้ารักที่สุดอ่ะ
<laughs> เออเป็นละครเป็นนิยายเป็นเรื่องหนึ่งแล้วพี่น้องกับม่วนน่ารักไปอีกแบบหนึ่งเห็นบ่
FC ค่ะ อืม บอสยูแต่งแบบนี้นึกถึงอยู่เวทีหมอลำสายหวานมากๆค่ะดูแลวสบายตาน่ารักเออ
อืมแมนใส่ผ้าถุงงาม
สวยมากสดใส นี่ค่ะนี่แหละตัวตนน้องยูที่แท้จริงบนเวทีการแสดงนะคะทุกๆคนในการที่น้องใส่ชุดหวานนี่คือแบบตัวตนของน้อง
อืม ค่ะ
ทากันด้วยวิธีการสุดเปรี้ยวๆสุดแบบยังไงล่ะสุดบอลัม
อันนั้นก็คือค่ะการที่น้องไปงานแต่ละหม่องนะบ่ว่าสิเป็นงานอีเวนต์หรือว่าเป็นงานคอนเสิร์ตน้องยูก็จะแต่งตัวออกไปคนละลุคคนละรูปแบบสาวคำพลอย
ค่ะ แมน
แต่เวลาที่น้องไปแสดงอยู่ที่เป็นงานคอนเสิร์ตในผับ ในผับหรือว่าเป็นร้านอาหารก็จะอีกลุคนึง
ค่ะ
ซึ่งน้องยูก็คือแต่งตัวแบบ
อืม
ชุดไหนก็เอาอยู่อ่ะ
ค่ะแต่ส่วนมากก็คืออยู่บ้านกันนี่แหละธรรมดาคือจังเด็กน้อยบ้านเฮานี่แหละพี่น้องคะเออ
อ่า ธรรมดา แมนค่ะ เล่นกับเด่นน้องสาวเพิ่นน้องลูกสาวเพิ่นนะน้องยูมิเพิ่นนะนั่นล่ะค่ะเป็นอีหยังที่น่ารักค่ะนี่ล่ะค่ะสำหรับเรื่องเล่าของบอสยูหรือน้องยูกิไหทองคำค่ะบ่ว่าสิหยิบจับอันใดกับเป็นกระแสเป็นประเด็นฮอดแต่งตัวสวยๆเรียบๆมางานบวชก็ยังเป็นกระแสเป็นประเด็น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นี่ล่ะค่ะ
ยังสิบ่ว่ายังสิมีแบบคนมาเว้าติติงเนาะในเรื่องราวนี่เออนี่แหละ
ค่ะ ซ้ำนี่พูดถึงว่าเนาะการที่ว่าเฮาเป็นศิลปินเนาะถ้าติติงมาในรูปแบบที่ว่า
อืม
ให้เฮาปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่บกพร่องในส่วนที่ว่าเฮาทำบ่ดีเนี่ยพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขเด้
อืม แม่นพร้อมที่จะรับเข้ามาเออ
แต่คอมเมนต์แบบนี้ถือว่าไม่มีประโยชน์กับตนเองแล้วก็กับคนที่ถูกคอมเมนต์
ค่ะ เอองืดเนาะงืดคนแบบนี้แห้งพี่น้อง
เงือดหลาย เงือดความคิดนี่แหละค่ะสำหรับเรื่องเล่าของ
เออจังได้กะเออ ค่ะ
คลิปนี้นะคะหรือว่าคำถามที่เขามาถามแบบนี้กะกระจ่างซะบ่ได้แต่งงานค่ะว่ามันชุดแต่งงานชุดไปงานบวชเจ้าจะปึกหลายเนาะ
อืม อืม ค่ะ แม่น แต่งงานนี่เขาเฮ็ดเลิศเขาเฮ็ดขึ้นเขาเฮ็ดปังเฮ็ดแบบโอ๊ย
แมน
บ่มาใส่ชุดแบบนี้เด้อค่ะเขาแบบ
นี่ล่ะคนเนาะ
โอ้อยากให้เข้าใจในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับมื้อนี้
ค่ะสำหรับ
ก็ขอลาเนาะลาพี่น้องพี่สำนีแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สองสาวค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ
คลิป ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ